ตอนที่ 394 กำจัดทั้งกลุ่ม ในช่วงเวลาสำคัญ กลุ่มเขี้ยวมารต่างก็แสดงพลังของตนเองออกมา ความแข็งแกร่งนับว่าตื่นตะลึง บุรุษโครงกระดูกใช้วิชากระดูกมารกระดูกทั่วทั้งร่างขยายขึ้น พลังเพิ่มขึ้นมหาศาล นับว่าได้รับการเสริมพลังอย่างเห็นได้ชัด พลังต่อสู้เข้าใกล้ขั้นนายเหนือแท้ บุรุษดาบเลื่อยใช้วิชาสามารถทำลายเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดได้ด้วยดาบเลื่อยความถี่สูง โจมตีจากระยะไกลได้ ดรุณีบัวดำยังคงรักษาสภาพหมอกวิญญาณเอาไว้ เพื่อชิงความได้เปรียบในด้านพื้นที่ สละพลังต่อสู้ของตนเองในการเรียกหุ่นเชิด ขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดออกมาสองตัว โจมตีเจ้าเฟิงจากสองด้าน การร่วมมือกันของทั้งสามทั้งการโจมตีและการป้องกันอาจกล่าวได้ว่าสมบูรณ์แบบ การโจมตีระยะประชิดมีบุรุษโครงกระดูก มีวิชากระดูกมาร พลังป้องกันมหาศาล พลังต่อสู้แข็งแกร่งที่สุด การโจมตีของบุรุษดาบเลื่อย แหลมคมรวดเร็วราวสายฟ้า ยอดเยี่ยมในการทำลายการป้องกัน ดรุณีบัวดำคอยสนับสนุน ใช้วิชาหรือใช้วิญญาณหรือหุ่นเชิดศพในการสนับสนุนหรือลอบโจมตีได้ตลอดเวลา ทันใดนั้นเจ้าเฟิงก็ถูกล้อมจากรอบด้าน ตกอยู่ในสภาวะเสียเปรียบอย่างมาก เด็กหนุ่มตระหนักขึ้นเล็กๆว่าตนเองได้ดูแคลนพลังของกลุ่มเขี้ยวมารทั้งสามไป การร่วมมือที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แม้จะเป็นขั้นนายเหนือแท้ทั่วไปก็สามารถต่อกรได้ตรงๆ คืนพลังสายเลือดของเจ้าเฟิงถูกกระตุ้นใช้ออกอย่างสมบูรณ์ เบื้องหลังปรากฏเงาเย็นเยียบใหญ่โต สวมใส่มงกุฎถือมือถือดาบใหญ่นั่งอยู่บนบัลลังก์น้ำแข็ง อาณาเขตจักรพรรดิเหมัน ความเย็นเยียบที่ไม่อาจมองเห็นแพร่กระจายไปในอากาศ มีจุดศูนย์กลางจากเงาเย็นเยียบและบัลลังก์น้ำแข็ง แช่แข็งทุกสิ่งรอบด้านในระยะหลายสิบหลา คนหรือการโจมตีต่างๆที่เข้ามาใกล้ในบริเวณนี้จะถูกแช่แข็งทำให้เชื่องช้าลง อาณาเขตจักรพรรดิเหมัน คือวิชาของเงาครองสวรรค์ที่ข้ามผ่านกาลเวลาและอาณาเขตเหมันของปิงเว่ยเซียนจือรวมกัน และเปลี่ยนแปลงมาเป็นของตัวเขาเอง วิชาสายเลือดได้ถูกเปิดเผยความสามารถมากขึ้น เหตุผลที่ใช้ชื่อว่าอาณาเขตจักรพรรดิเหมันนั้น เป็นเพราะเงาบรรพบุรุษเบื้องหลังเจ้าเฟิง ได้สวมใส่มงกุฎและนั่งอยู่บนบัลลังก์ ผลของการกระบวนท่านี้ค่อนข้างชัดเจน บุรุษโครงกระดูกที่ต่อสู้ในระยะประชิด แม้ว่าพลังต่อสู้จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก รวดเร็วร่างกายแข็งแกร่ง ทว่าเมื่อเข้ามาใกล้อาณาเขตของอาณาเขตจักรพรรดิเหมัน ความเร็วก็จะลดลง 2-3 ส่วน รวมทั้งเจ้าเฟิงยังมีความเร็วการเคลื่อนไหวที่เหนือกว่าบุรุษโครงกระดูกที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุด มีสร้างแรงคุกคามได้น้อยลงอย่างมาก ทั้งพลังของบรรพบุรุษโครงกระดูกนี้ยังแข็งแกร่ง ร่างกายพิเศษ หากเปลี่ยนเป็นยอดฝีมือขั้นผู้วิเศษแท้คนอื่น หากถูกครอบคลุมด้วยอาณาเขตจักรพรรดิเหมัน บางทีแค่การก้าวเดินก็ยังยากเย็น ที่น่าเสียดายคือบุรุษดาบเลื่อยและดรุณีบัวดำไม่ได้ต่อสู้ในระยะประชิด หุ่นเชิดศพทั้งสองที่พุ่งเข้ามาหลังจากเข้าไปใกล้อาณาเขตจักรพรรดิเหมัน การเคลื่อนไหวก็แข็งค้างถูกแช่แข็งความเร็วลดลงกว่าครึ่ง หรืออีกนัยหนึ่งสำหรับศัตรูที่เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิด ได้ถูกอาณาเขตจักรพรรดิเหมันของเจ้าเฟิงจำกัดความสามารถไว้อย่างมาก ในยามนี้พลังสายเลือดของเจ้าเฟิงได้พัฒนาขึ้นเหนือกว่าแต่ก่อน ได้เผชิญหน้าอัจฉริยะที่มีสายเลือดมาจำนวนมากการใช้ความสามารถของสายเลือดจึงเหนือกว่าแต่ก่อนหลายเท่าตัว คลื่นคลื่นคลื่นดาบเลื่อยขนาดใหญ่ที่มีความถี่สูงตีวงมาอย่างคดเคี้ยว มุ่งหน้าตรงไปเฉือนขาของเจ้าเฟิงอย่างโหดเหี้ยม การโจมตีระยะไกลของบุรุษดาบเลื่อยต้องการจัดกำลังกำจัดเจ้าเฟิงทุกครั้งที่เจ้าเฟิงเคลื่อนไหวนับว่าน่าหวาดหวั่นนักเพราะเขาต้องรับมือกับหุ่นเชิดศพสองตัวทั้งยังมีบุรุษโครงกระดูกที่แข็งแกร่งอีก อันตรายของบุรุษดาบเลื่อยมีมากที่สุด ในตาของเจ้าเฟิงปรากฏประกายเย็นเยียบพาดผ่านตัดสินใจที่จะจบการต่อสู้ให้รวดเร็วที่สุดตั้งแต่เริ่มการต่อสู้มาเป้าหมายหลักของเขาคือการสังเกตการวิชาของตำหนักผาดำด้วยความรู้สึกคุ้นเคยฟึบ ผ้าคลุมเงาหยินพลิ้วไหวสร้างเงาร่างประกายสายฟ้าขึ้นสามร่างทะลวงผ่านหมอกวิญญาณออกไปด้านนอก ฮ่อฮ่อตอนนี้อยากจะหนีไปก็นับว่าสายไปแล้ว กลุ่มเขี้ยวทมิฬต่างร่วมมือกันเป็นหนึ่งขัดขวางเส้นทางหลบหนีทั้งหมดของเจ้าเฟิงฟึบฟึบฟึบ เงาร่างประกายสายฟ้าเหล่านั้นสลายหายไปโดยสิ้นเชิงทั้งหมดล้วนเป็นร่างปลอม ด้านนั้นดาบเลื่อยระวัง ดรุณีบัวดำที่รักษาสภาพหมอกวิญญาณเอาไว้มีวิสาสัมผัสเฉียบแหลมที่สุด รับรู้ถึงเงาที่มุ่งหน้าไปยังบุรุษดาบเลื่อยอย่างรวดเร็วฮ่าฮ่าจะฆ่าข้าหรือ บนใบหน้าของบุรุษดาบเลื่อยปรากฏความเย้ยหยัน ดาบเลื่อยความถี่สูงย้อนกลับมารวดเร็วราวสายฟ้ากระทั่งประสาทสัมผัสจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงยังรับรู้ได้เพียงเลือนลาง ดาบเลื่อยของเขานั้นหากต่อสู้ระยะประชิดสามารถเรียกกลับมาหากอยู่ไกลสามารถใช้ลอบโจมตีได้ทว่าเจ้าเฟิงที่อยู่ในสายตาของเขายังคงเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ เนตรจิตวิญญาณเหมัน ดวงตาซ้ายของเด็กหนุ่มผมฟ้าผู้นั้นราวกับบ่อน้ำเย็นเยียบ ความเย็นอะไรที่สิ้นสุดแพร่กระจายไปในอากาศแช่แข็งสตินึกคิดของเขาในเสี้ยววินาที ไม่สีหน้าของบุรุษดาบเลื่อยแข็งค้างกลางอากาศ ร่างสั่นสะท้านราวกับตกลงไปในหล่มน้ำแข็งทุกการเคลื่อนไหวต่างแข็งเกร็งเชื่องช้าถึงที่สุดโป๊ะฝ่ามือของเจ้าเฟิงปรากฏบุปผาเหมันอัศนีระเบิดออกในเสี้ยววินาที ระเบิดร่างของอีกฝ่ายกลายเป็นกองเนื้อไหม้ดำบางส่วนถูกน้ำแข็งเกาะ ดาบเลื่อยบุรุษโครงกระดูกและดรุณีบัวดำมองไปด้วยสีหน้าว่างโล่ง ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง พวกเขาไม่อาจทำใจให้เชื่อได้ว่าเจ้าเฟิงที่เพิ่งจะตกอยู่ในสถานการณ์เข้าตาจน จะสามารถพลิกสถานการณ์ฆ่าคนของพวกเขาไปได้คนหนึ่ง มันนับว่าน่าเหลือเชื่อจริงๆว่าบุรุษดาบเลื่อยจะยืนอยู่ที่เดิมปล่อยให้เจ้าเฟิงฆ่าได้โดยง่ายดูราวกับว่าถูกแช่แข็งแต่ว่าปัญหาคือบนร่างของเขาไม่มีร่องรอยการถูกแช่แข็งแต่อย่างใด เนตรจิตวิญญาณเหมันเกี่ยวข้องกับขอบเขตจิตวิญญาณของข้าขอบเขตสูงขึ้นก็ยิ่งสามารถถ่ายทอดพลังของดวงตาเทพเจ้าได้มากขึ้น เจ้าเฟิงไม่รู้สึกแปลกใจ ขอบเขตจิตวิญญาณของเขานับว่าเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้ได้บุรุษดาบเลื่อยผู้นั้นมีพลังขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสูง เมื่อถูกเนตรจิตวิญญาณเหมันโจมตีตรงๆย่อมไม่มีพลังที่จะต่อต้าน รวมทั้งบุรุษโครงกระดูกและดรุณีโบดำขอบเขตจิตวิญญาณของพวกเขายังไม่เข้าสู่ขั้นในเหนือแท้ หรืออีกในหนึ่งเจ้าเฟิงลำบากเพียงจ้องมอง3 ครั้งก็สามารถฆ่ากลุ่มเขี้ยวมารทั้ง3ได้ในเสี้ยววินาที ในยามนี้บุรุษโครงกระดูกและดรุณีบัวดำตกลงสู่ความตื่นตะลึงไม่อาจเทียบ นี่คือวิชาดวงตาเป็นวิชาพลังจิตธาตุน้ำแข็งแช่แข็งสตินึกคิดของคู่ต่อสู้ ดรุณีบัวดำเข้าใจอย่างรวดเร็วจะอย่างไรนางก็เชี่ยวชาญในการควบคุมวิญญาณความสามารถในการใช้พลังจิตนับว่าเกินธรรมดา หลังจากเข้าใจถึงสาเหตุใจของนางก็หล่นวูบ แม้ว่าแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณของนางเมื่อเทียบกับบุรุษดาบเลื่อยแล้วจะแข็งแกร่งกว่าทว่าในด้านคุณภาพแล้วไม่แตกต่างกันมากเท่าใดนัก เจ้าเฟิงสามารถทำให้บุรุษดาบเลื่อยไม่มีแม้แต่กำลังจะตอบโต้ มีความเป็นไปได้สูงว่าหนึ่งกระบวนท่าก็สามารถจัดการนางได้ ทว่าดรุณีบัวดำไม่รู้ว่าขอบเขตจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงนั้นสูงมากถึงขั้นในเหนือแท้แหล่งกำเนิดจิตวิญญาณแข็งแกร่งกว่าคนในระดับเดียวกันหลายเท่าตัว เป็นเช่นนี้เองพลังฝึกตนของข้าสูงกว่าเด็กนี่มากนักไม่เห็นต้องกลัว บุรุษโครงกระดูกรอบคิดในใจเวียงโซ่เหล็กร่วมมือกับหุ่นเชิดศพทั้งสองเข้าใกล้ร่างของเจ้าเฟิง คนทั้งสองร่วมมือกันไม่อาจจัดการเจ้าเฟิงลงได้เพียงหวังว่าจะสามารถถ่วงเวลาอีกฝ่ายได้จนกว่ากำลังเสริมของตำหนักผาดำจะมาถึง ตราบเท่าที่ศิษย์พี่ชื่อกุ้ยมาถึงไอเด็กนี่ย่อมไม่มีหนทางตอบโต้ ดรุณีบัวดำรอบคิดเจ้าเฟิงแย้มยิ้มบางกำลังเสริมของพวกเจ้าอยู่ห่างออกไปราวๆ200 ลี้ ดวงตาเทพเจ้าของเขาสามารถมองได้ไกลกว่า200 ลี้เห็นอีกามารทมิฬที่บินอยู่กลางอากาศ เมื่อได้ยินเช่นนั้นคนทั้งสองต่างก็ตื่นตะลึงอยู่ในใจสีหน้าแปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง สายเลือดดวงตาของเด็กนี่น่ากลัวเพียงนี้คนทั้งสองสูดลมหายใจเย็นเยียบเข้าไป ในขณะที่ต่อสู้เจ้าเฟิงยังคงสามารถแบ่งความสนใจ ไปยังสถานการณ์รอบด้านชัดเจนว่าการต่อสู้นี้สำหรับอีกฝ่ายนับเป็นเพียงการหยอกล้อหนึ่งเท่านั้น ความจริงแล้วก่อนหน้าที่เจ้าเฟิงยังไม่ใช้สายเลือดดวงตาเด็กหนุ่มก็เหนื่อยล้าอย่างรวดเร็ว ดวงตาเทพเจ้าของเขาทำได้หลายอย่างความสามารถนั้นเองก็มีเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า ดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงส่องประกายเพลิงอัศนีสีเขียวขึ้นฟึบ บนร่างของบุรุษโครงกระดูกปรากฏเพลิงอัศนีขึ้นกระจายไปทั่วร่างอา บุรุษโครงกระดูกกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ร่างกายถูกเพลิงอัศนีเผาไหม้จนไหม้เกรียม พลังฝึกตนสายมารนับว่าแพ้ทางอีกฝ่ายโดยสิ้นเชิง การพัฒนาของเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าไม่น้อยเลย มีระยะเวลาคงทนยาวนานขึ้น ทั้งยังชนะวิชาสายมารในระดับนี้ เจ้าเฟิงรอบผงกศีรษะ ก่อนหน้าเขาจงใจพัฒนาเปลวเพลิงวิญญาณเนตรอัศนีในร่างเพื่อเพิ่มพลังของเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า ใช้ในการรับมือกับอัจฉริยะของตำหนักผาดำ ไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าหรือเปลวเพลิง ต่างก็เป็นของแสลงสำหรับวิชาสายมารมีความแพ้ทางอย่างมาก ไม่ต้องเอ่ยเลยว่าทั้งสองธาตุต่างอยู่ในวิชาดวงตานี้ ในระยะเวลาหลายลมหายใจ บุรุษโครงกระดูกได้ถูกเผาไหม้จนกลายเป็นแท่งถ่านดำ พลังของเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้านั้นโจมตีไปที่กายเนื้อและจิตวิญญาณพร้อมกัน ไม่เพียงแค่เผาไหม้ร่างกายทว่ายังโจมตีไปยังความรู้สึกนึกคิดไปพร้อมๆกัน นับว่าบุรุษโครงกระดูกถึงฆาตอย่างแน่นอน ศิษย์พี่ ดรุณีบัวดำที่เหลืออยู่สีหน้าซีดขาว นางไม่อาจที่จะคาดเดาได้ว่าฝันร้ายแบบใดที่เฝ้ารออยู่ วิชาดวงตาถูกใช้ออกสองครั้ง จัดการสองหัวหอกหลักของกลุ่มเขี้ยวมารไปได้ รวมทั้งบุรุษโครงกระดูกด้วย ตุบ ร่างของนางสั่นสะท้านขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ล้มลงบนพื้น เอ่ยด้วยน้ำเสียงเจือสะอื้นข้าขอร้องโปรดไว้ชีวิตข้า เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าของเจ้าเฟิง ชนะทางวิชาสายมารอย่างสิ้นเชิง ลำบากเพียงแค่จ้องมองก็สามารถส่งนางขึ้นสวรรค์ไปได้ กระทั่งบุรุษโครงกระดูกที่มีร่างกายแข็งแกร่งยังสามารถต่อต้านได้เพียงไม่กี่ลมหายใจ ก่อนจะถูกเผาจนตาย แล้วนางที่อ่อนแอบอบบางเล่า เก็บหุ่นเชิดศพของเจ้า เจ้าเพลิงพันเอ่ยขึ้น ได้ได้ได้ดรุณีบัวดำลูบดอกบัวดำในมือ หมอกจางหายไปพร้อมกับหุ่นเชิดศพทั้งสอง ฟึบ ร่างของเจ้าเฟิงได้ปรากฏสัญลักษณ์เหมันอัศนีขึ้น ครอบคลุมไปทั่วร่างของเด็กสาวอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า ใบหน้าของเด็กสาวผู้ถูกครอบครองบัวดำกระตุก ถูกแช่แข็งกระทั่งปราณจิตวิญญาณยังถูกผนึก สูญเสียอิสรภาพ เร็วเพียงนี้ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิง จ้องมองไปยังทิศทางหนึ่ง พบว่ากำลังเสริมของตำหนักผาดำได้เข้ามาใกล้ในระยะ200 ลี้แล้ว เคลื่อนย้าย เจ้าเฟิงคว้าร่างของดรุณีบัวดำไว้เป็นตัวประกัน ร่างผ้าเรือนลง หลอมรวมเข้ากับป่าไม้อันซับซ้อน คนผู้นี้ระวังตัวยิ่งนัก เหตุใดเขาจึงไม่ฆ่าข้า อย่าได้บอกเชียวว่าเขาเป็นเช่นบุรุษพวกนั้น คิดจะ เด็กสาวตกอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง ไม่อาจจะจินตนาการว่าตนเอง เด็กสาวที่อ่อนแองดงามเช่นนี้ เมื่อตกอยู่ในกำมือของศัตรูแล้วจะตกอยู่ในฝันร้ายเช่นใด เป็นเรื่องที่ดี ใบหน้าของเจ้าเฟิงเต็มไปด้วยความระมัดระวังไร้อารมณ์ความรู้สึก จับตัวนางพร้อมเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่มีท่าทีหื่นกระหายแต่อย่างใด หลังจากครึ่งชั่วน้ำชาเดือด พุบพุบพุบ คนจากตำหนักผาดำนำมาโดยเด็ก ชายหนุ่มจมูกดำนามชื่อกุ้ยนำคน7คนมาถึงบริเวณที่ไหม้เกรียม บรรยากาศของบริเวณนั้นเต็มไปด้วยความหดหู่เศร้าหมอง ชื่อกุ้ยไม่เอ่ยคำใด ในตาราวเม็ดถั่วปรากฏเปลวเพลิงที่รูปลักษณ์และสีไม่แน่นอนขึ้นจางๆ บริเวณนั้นศพของบุรุษโครงกระดูกเหลือเพียงกองขี้เถ้าไหม้ดำกระดูกแตกสลาย ศพของบุรุษดาบเลื่อยกลายเป็นเพียงเศษเนื้อที่ปรากฏรอยไหม้และน้ำแข็งเกาะอยู่ ไม่มีศพของหลีโยเหยียนชายหนุ่มร่างผอมเอ่ย จากร่องรอยบนพื้นกลุ่มเขี้ยวมารต่อสู้กับคนเพียงคนเดียว มันจะยากเย็นเพียงใดกันยากที่จะจินตนาการนักชื่อกุ้ยเอ่ยพึมพำ ศิษย์พี่ชื่อกุ้ยมันเป็นไปได้อย่างไรบางทีอาจมีคนอื่นใน10อัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้ตัวอย่างเช่นอัจฉริยะที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดของสำนักจิตวิญญาณกันกระจางมาเป็นคนที่5ชายหนุ่มร่างผอมสั่นศีรษะอย่างรุนแรง ใช่แล้วกลุ่มเขี้ยวมารร่วมมือกันกระทั่งสามารถต่อกรกับขั้นนายเหนือแท้ทั่วไปได้จะพ่ายแพ้และหลบหนีไปโดยไอ้เด็กนั่นยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง ชายหนุ่มขั้นผู้วิเศษแท้ระดับแรกเริ่มคนหนึ่งกระทั่งคนที่อ่อนแอที่สุดในกลุ่มเขี้ยวมารก็อาจ จะไม่สามารถนับเป็นคู่ต่อสู้ได้ไม่ต้องเอ่ยถึง3 รุม 1เลย ตอนที่395เนตรโคมวิญญาณ บริเวณที่เหล่าอัจฉริยะจากตำหนักผาดำอยู่ได้มีปราณศพครอบคลุมไปทั่ว รอบด้านเต็มไปด้วยความเงียบสงัดในยามนี้ชายหนุ่มร่างผอมและอัจฉริยะคนอื่นๆต่างส่ายศีรษะอย่างเพียงกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นคนผู้นี้สามารถลุกรานสติของอีกามารทมิฬของข้าได้ จากข้อมูลของชางเฉียวชางถิงศัตรูเคยจับฉิงเสี่ยวเย่จากตำหนักเหมันไปอย่างเงียบๆด้วยตัวคนเดียวเอาชนะตำหนักเหมันได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังหรือวิธีการเด็กนี่ล้วนเกินกว่าหลักการทั่วไปจะมาตัดสินได้ ชายหนุ่มจมูกดำชื่อกุ้ยไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ หากเจ้าเฟิงอยู่ในที่แห่งนี้ย่อมต้องตื่นตะลึง ดูเหมือนว่าชายหนุ่มตาเหี่ยวจากตำหนักเหมันที่หนีไปนั้นสุดท้ายดูเหมือนจะไม่อาจหลีกหนีไปจากฝันร้ายได้ จากการสอบถามชายหนุ่มตาเหี่ยวตำหนักผาดำจึงสามารถค้นหากลิ่นอายของเจ้าเฟิงจากที่ฝึกตนเล็กๆคราแรกได้ ด้วยวิธีการแกะรอยที่ร้ายกาจจึงสามารถติดตามเจ้าเฟิงมาได้เป็นครั้งที่สอง นี่เองคือเหตุผลที่ทำให้เจ้าเฟิงต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มเขี้ยวมาร หากเป็นสถานการณ์ปกติข้าย่อมไม่เสียพลังไปกับคนผู้นี้แต่มันอาจจะมีความลับที่เกี่ยวกับช่องว่างของซากปรักหักพังสือเฉิง มันไม่ได้ขึ้นอยู่ในสามสำนักใดไม่ต้องครอบครองตามคำสั่งมรดกทว่ากลับสามารถเข้ามาในซากปรักหักพังได้เด็กนี่ต้องจับเป็น เปลวเพลิงอ่อนจางในดวงตาของชื่อกุ้ยพลันเต้นตุบราวกับเพลิงแห่งนรกที่ต้องการเผาไหม้โลกใบนี้ ในยามนี้ร่างชุดสีหม่นจากตำหนักผาดำที่อยู่ณที่แห่งนั้นจิตใจได้สั่นสะท้านท่าทีหวาดผวา ยอมรับแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่า ชื่อกุ้ยในยามนี้คือหนึ่งในสองอัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้ที่เข้ามาในซากปรักหักพังสือเฉิงของตำหนักผาดำ นับเป็นผู้นำคนหนึ่งพลังวิธีการล้วนไม่ธรรมดาได้รับความเชื่อมั่นจากสำนักอย่างมาก ทว่าการกระทำของชื่อกุ้ยได้พิจารณามาจากผลประโยชน์ของสำนักเป็นหลัก หากสามารถครอบครองช่องว่างของซากปรักพังสือเฉิงได้มันก็จะนับเป็นความลับที่น่าตื่นตะลึง และนั่นจะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้สำนักได้มากมายเพียงใดกัน ศิษย์พี่ชื่อกุ้ยหากคนร้ายนั่นคือไอเด็กนั่นจริงมันก็ได้ถูกแกะรอยมาสำเร็จแล้วครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปมันย่อมต้องหาวิธีการป้องกันเป็นแน่ ชายหนุ่มผู้ฝึกตนขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดที่มีท่าทีราวผีเอ่ยขึ้น การแกะรอยก่อนหน้าเป็นฝีมือหลีโยเหลียนคนจากกลุ่มเขี้ยวมารแต่บัดนี้ดูเหมือนว่านางจะโชคร้ายมากกว่าดีครานี้ข้าจะลงมือแกะรอยเอง น้ำเสียงและท่าทางเคร่งขรึมของชื่อกุ้ยราวกับเขาได้ตัดสินถึงจุดมุ่งหมายแล้วฮ่าฮ่าข้าลืมไปเลยว่าผู้ที่เชี่ยวชาญการแกะรอยที่สุดในกลุ่มนี้จริงๆแล้วเป็นศิษย์พี่ชื่อกุ้ยกระทั่งหลีโยเหยียนและคนอื่นๆครั้งหนึ่งก็เคยต้องขอคำชี้แนะจากศิษย์พี่ อย่าได้เอ่ยว่าตำหนักผาดำเลยแม้จะกวาดมองไปทั่วทั้งซากปรักหักพังสือเฉิงในด้านของการแกะรอยผู้ใดเล่าจะสามารถเทียบเคียงศิษย์พี่ชื่อกุ้ยได้ คนจากตำหนักผาดำหลายคนสีหน้าเต็มไปด้วยความยินดีเอ่ยเยินยอขึ้นอย่างพร้อมเพรียง พวกเจ้ามาป้องกันข้าชื่อกุ้ยนั่งขัดสมาธิพลันถูกล้อมรอบโดยกลุ่มคนจำนวนมากเฝ้าระวังทั้งสี่ทิศทาง ซากปรักหักพังสือเฉิงนี้เต็มไปด้วยอันตรายมากมายกระทั่งกลุ่มที่แข็งแกร่งเช่นตำหนักผาดำก็ยังไม่กล้าที่จะกระทำการผีผาม ต้องคอยระวังศัตรูที่ทรงพลังที่อาจปรากฏตัวขึ้น ฟึบฝ่ามือของชื่อกุ้ยปรากฏภาชนะลายครามเล็กๆขึ้นภายในมีกลุ่มก้อนพลังสีหม่นขึ้นลักษณะเหมือนแก๊สสีเขียวอ่อนและสีฟ้าอ่อน ตาเปล่าไม่สามารถมองเห็นมีเพียงประสาทสัมผัสจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่พอจะรับรู้ได้อยู่บ้าง หากคนที่คุ้นเคยกับเจ้าเฟิงมาอยู่ที่นี่ย่อมต้องชะงักไป กลิ่นอายในภาชนะลายครามนั้นเหมือนกับกลิ่นอายบนร่างของเจ้าเฟิงไม่ผิดเพี้ยน ความจริงแล้วนี่คือกลิ่นอายของเจ้าเฟิงที่ตำหนักผาดำเก็บมา วิญญาณทมิฬลอยล่องรอบกายของชื่อกุ้ย ปรากฏคลื่นพลังสีดำอ่อนโปร่งใสขึ้น สร้างสนามพลังจิตที่ให้ความรู้สึกหดหู่ขึ้นยังไม่อาจมองเห็นแรงกดดันปรากฏขึ้นครอบคลุมในระยะ100หลารอบกาย ในยามนั้น สัตว์อสูรแมลงต่างๆในระยะ10 ลี้โดยรอบได้เงียบงันลง เนตรมารทมิฬ นี่คือสายเลือดดวงตาของศิษย์พี่ชื่อกุ้ย สามารถเชื่อมต่อกับหยินหยางผ่านวิญญาณในฟ้าดินได้ ทั้งยังยอดเยี่ยมในการแกะรอย แสงสว่างเจือจางในดวงตาของชื่อกุ้ยพลันบิดเบี้ยวอย่างแปลกประหลาด ใจกลางได้ปรากฏความว่างเปล่าขึ้น ตึก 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 ความรู้สึกนึกคิดของเหล่าอัจฉริยะจากตำหนักผาดำที่อยู่บริเวณนั้นพลันหยุดนิ่งลง ในภาชนะลายครามเล็กๆนั้น กลิ่นอายของเจ้าเฟิง ได้สั่นไหวภายใต้การจ้องมองของเนตรมารทมิฬของชื่อกุ้ย เปลี่ยนแปลงกลายเป็นควันสีดำจางหายไปกับสภาพแวดล้อม ต่อมา ในกลาง ที่ว่างเปล่าของเนตรมารทมิฬของชื่อกุ้ยพลันปรากฏลำแสงขึ้นพุ่งขึ้นไปบนชั้นเมฆ ผู้คนแหงนศีรษะขึ้นมอง เห็นเพียงว่าในระหว่างชั้นเมฆ ได้ปรากฏกลุ่มแสงสีดำลอยอยู่อย่างเงียบงัน เพลิงวิญญาณส่องประกายราวกับโคมไฟวิญญาณที่ลอยอยู่กลางอากาศ วูบโคม วิญญาณสีหม่นนั้นราวกับรับรู้ได้ถึงบางอย่าง สั่นละลิกไปยังทิศทางหนึ่ง เนตรโคมวิญญาณ เนตรโคมวิญญาณนี้เป็นวิชาที่ยากจะฝึกฝนของศาสตร์แห่งศพมาร หากไม่มีสายเลือดดวงตาที่เหมาะสม ก็ไม่อาจแม้แต่จะสัมผัสได้ อัจฉริยะจากตำหนักผาดำอุทานออกมา สีหน้าเผยความชื่นชม ในยามนี้เนตรโคมวิญญาณบนชั้นเมฆได้ชี้บอกทิศทางของเป้าหมาย ด้วยการสนับสนุนจากสายเลือด เนตรมารทมิฬข้าสามารถสำรวจได้ในระยะ100 ลี้โดยรอบเท่านั้น แม้ว่าจะเป็นในซากปรักหักพัง หากเป้าหมายอยู่ในระยะ500 ลี้ข้าก็สามารถรับรู้ทิศทางได้ หากเป็นยามราตรีจะมีพลังมากขึ้น10 ส่วน พลังหยินของปราณศพจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ชื่อกุ้ยแย้มยิ้มอย่างภาคภูมิใจ เดินทาง ฟึบฟึบฟึบ อัจฉริยะจากตำหนักผาดำทั้ง7ที่นำโดยชื่อกุ้ยได้ติดตามทิศทางที่เนตรโคมวิญญาณบนฟ้าบอก ไล่ล่าหายไปกับอากาศ หลายร้อยลี้ห่างออกไป ปุ่ม เจ้าเฟิงที่จับดรุณีบัวดำเป็นตัวประกัน หยุดลงบนต้นไม้สูงใหญ่แห่งหนึ่ง เจ้าไม่มีทางหนีไปจากการแกะรอยของศิษย์พี่ชื่อกุ้ยได้หรอก ข้าแนะนำให้เจ้ายอมแพ้ บางทีหากเจ้าปล่อยข้าไปอาจมีทางรอด ดรุณีบัวดำเอ่ยอย่างเยือกเย็น ปกปิดความรู้สึกหวาดกลัวในส่วนลึกเอาไว้ จนยามนี้เจ้าเฟิงลำบากเพียงมองไปสองครั้ง ก็ฆ่าชีวิตของบุรุษโครงกระดูกและบุรุษดาบเลื่อยที่แข็งแกร่งได้ ทว่ายังมีความคิดบางอย่างอีก เจ้าเฟิงไม่ได้ใส่ใจนาง ท่าทีของดรุณีบัวดำดูเงอะงะ เจ้าจะทำอันใดไม่ได้นะ ร่างอ่อนแอนของเด็กสาวแข็งค้าง ใบหน้าแดงก่ำอย่างกราดเกรี้ยว อดที่จะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเล็กแหลมไม่ได้ เจ้าเฟิงยังคงสงบนิ่ง ปลดเสื้อผ้าของอีกฝ่ายออก คว้าเอาตำราโบราณเล่มหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ในระหว่างนั้นเขาย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงการแตะต้องโดนส่วนอ่อนไหวของสตรีไปได้ทว่าสีหน้าของเจ้าเฟิงยังคงไร้ความรู้สึก มองไปยังตำราในมือ ชื่อบนปกของตำรานั้นได้ส่องประกายเพลิงวิญญาณสีซีด ตัวตำราส่องประกายหม่นหมองแตกต่างออกไป เจ้ารู้ได้ยังไง ดรุณีบัวดำประหลาดใจ ตำรานี้คือสิ่งที่นางนำมาด้วยตนเอง กระทั่งไม่ได้ใส่เข้าไปในช่องเก็บของมิติ วิชาเชิดศพหกจักรพรรดิวิชาชั้นจิตวิญญาณขั้นสุดยอด สามารถใช้ปราณหยินปราณศพปราณวิญญาณปราณพิษและปราณอื่นๆได้ ใช้ควบคุมสร้างหุ่นเชิดศพต่อต้านวัฏสงสาร เจ้าเฟิงกวาดมองอย่างรวดเร็ว ดวงตาทั้งสองส่องประกายขึ้นอย่างไม่อาจช่วย วิธีการควบคุมศพของตำหนักผาดำนั้นเขาได้เห็นมาด้วยตา มันนับว่าน่าตื่นตาตื่นใจนัก มันแทบจะสูญหายไปจากทวีปบุปผาคราม ราวกับว่ามีเพียงลัทธิมารจันทราชาติในอดีตที่มีวิชาคล้ายคลึงกัน นอกจากนั้นวิชานี้ยังมีระดับสูงถึงชั้นจิตวิญญาณขั้นสุดยอด เมื่อเทียบกับมรดกอัศนีและคัมภีร์บุปผาลึกลับแล้ว ยังเหนือกว่าอยู่ขั้นหนึ่งฟึบ เจ้าเฟิงเปิดดวงตาเทพเจ้าออก คัดลอกข้อมูลภายในวิชาเชิดศพหกจักรพรรดิอย่างรวดเร็ว จากนั้นเจ้าเฟิงจึงยึดเอาที่เก็บหุ่นเชิดศพของดรุณีบัวดำไป บัวดำนั้นเป็นอาวุธแห่งศาสตร์วิญญาณที่ล้ำค่ายิ่งนัก มูลค่าของมันเมื่อเทียบกับสามปทุมของเจ้าเฟิงแล้วยังนับว่าเหนือกว่า นอกจากนั้นภายในบัวดำยังมีหุ่นเชิดศพที่มีพลังใกล้เคียงกับขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอดอยู่ถึง2ตัว บอกข้าถึงวิธีการครอบครองการควบคุมของหุ่นเชิดศพ เจ้าเฟิงพลันเอ่ยขึ้น เขาเคยได้นับเป็นนักฝึกสัตว์มาก่อนหน้า เคยควบคุมสัตว์วิเศษสัตว์ปีศาจมาบ้าง การควบคุมหุ่นเชิดศพนั้นเด็กหนุ่มได้มีความสนใจอยู่บ้าง ในซากปรักหักพังสือเฉิงที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ หากสามารถควบคุมหุ่นเชิดศพและอื่นๆได้ มันย่อมสร้างความได้เปรียบอย่างมากให้กับเจ้าเฟิง ตัวอย่างเช่น หุ่นเชิดศพ2ตัวของดรุณีบัวดำที่อาจนับได้ว่าเป็นโล่เนื้อ พลังป้องกันแข็งแกร่งอย่างมาก ในด้านนี้มันกระทั่งใกล้เคียงกับชื่อเชิงเทียน ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิง รวมทั้งคันศรหลัวซุยนั้นยอดเยี่ยมในการโจมตี หากมีโล่เนื้อในระดับนี้คอยสนับสนุนอยู่ด้านหน้า มันย่อมเป็นความเข้ากันอย่างมาก วิธีควบคุมหุ่นเชิดศพหรือ ต่อให้ข้าบอกเจ้ามันก็ไร้ประโยชน์ เจ้าไม่มีวิชาศพของสำนัก ปราณศพเหล่านั้นจะสะท้อนกลับไปยังจิตใจของเจ้าดรุณีบัวดำรู้สึกไร้คำพูด หยุดผายลมไร้สาระ ข้าเอ่ยเจ้าทำตาม หรือมิเช่นนั้น ผลที่ตามมาจะเลวร้ายกว่าก่อนหน้า สีหน้าของเจ้าเฟิงไร้ความรู้สึก ดวงตาเทพเจ้ากวาดมองเล็กๆ สร้างความหวาดกลัวขึ้นในจิตใจของเด็กสาว ร่างกายและจิตใจของเด็กสาวสั่นสะท้าน รับรู้ถึงความหนาวเยือกที่อากาศที่แพร่กระจายเข้าสู่จิตใจ แรงกดดันและความหวาดกลัวเช่นนี้ที่นางเคยได้รับ มีเพียงจากสองยอดอัจฉริยะขั้นนายเหนือแท้ของอีกสำนักอีกสองคน ตัวอย่างเช่นศิษย์พี่ชื่อกุ้ยที่นำกลุ่มนี้ นี่คือวิธีการควบคุม เจ้าสามารถดูจากส่วนที่3ของวิชาเชื่อศพหกจักรพรรดิได้ สีหน้าของเด็กสาวผู้เคยครอบครองบัวดำขาวซีด เอ่ยอธิบายวิธีการควบคุมหุ่นเชิดศพ เจ้าเฟิงเคยเรียนรู้วิธีการควบคุมจิตใจของสัตว์วิเศษและสัตว์ปีศาจมาก่อน กระทั่งเข้าถึงวิชาดวงตาต้องห้ามในชิ้นส่วนบันทึกหมิงถงมาบางส่วน ใน2 ปีที่ผ่านมาเจ้าเฟิงได้อ่านและคัดลอกวิชามากมาย ภายใต้ผู้สูงศักดิ์ในขั้นแก่นก่อกำเนิด อาจกล่าวได้ว่ามีความรู้ประสบการณ์ลึกล้ำยิ่งนัก ชั่วครู่ต่อมาเจ้าเฟิงได้เข้าใจอย่างชัดเจนอยู่ในใจ วิธีการควบคุมศพนั้นเหมือนเช่นวิธีการควบคุมสัตว์อสูร ต้องมีพื้นฐานพลังจิตที่แข็งแกร่ง ในเรื่องนี้ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงมีข้อได้เปรียบอย่างใหญ่หลวง จากนี้ต้องทำยังไง หุ่นเชิดศพเหล่านี้ โดยเฉพาะหุ่นเชิดศพแทบจะไม่มีสติความคิดใดๆ จะสร้างความสัมพันธ์กับมันได้อย่างไร เจ้าเฟิงเอ่ยถาม แต่อย่างไรศพเหล่านี้ก็ตายแล้ว เจ้าเข้าใจแล้วหรือ เด็กสาวที่เคยครอบครองบัวดำส่ายศีรษะพร้อมรอยยิ้มอย่างไม่เชื่อถือ อย่าผายลมไร้สาระ เจ้าเฟิงท่าทีหมดความอดทน ดรุณีบัวดำหัวเราะอยู่ในใจทำตามที่อีกฝ่ายบอก แน่นอนว่านางหวาดกลัวในพลังอันน่าพรั่นพรึงของเจ้าเฟิงไม่กล้าที่จะต่อต้าน จึงเอ่ยต่อไป เจ้าต้องทำลายตราจิตบนร่างของหุ่นเชิดศพก่อน ส่วนที่สองของวิชา ศพหกจักรพรรดิมีส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ เจ้าเฟิงผงกศีรษะทำความเข้าใจเรียนรู้ต่อไป ไม่นาน ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงพลันปรากฏประกายสายฟ้า มุ่งตรงไปยังร่างของหุ่นเชิดศพทั้งสองพรึบ บนร่างของหุ่นเชิดศพทั้งสอง ปรากฏควันสีฟ้าขึ้น ปรากฏความเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างไม่อาจอธิบายพวด มุมปากของเด็กสาวปรากฏหยาดโลหิตขึ้น ใบหน้าขาวซีด สีหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ในเสี้ยววินาทีสามารถทำลายตราจิตของข้าได้ นี่เป็นไปได้ในระดับของหุ่นเชิดศพด้วยหรือ กระทั่งยอดฝีมือในศาสตร์แห่งศพขั้นนายเหนือแท้ ยังไม่มีความสามารถเช่นนี้ ดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงกวาดมองใช้เพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า ปรากฏพลังธาตุไฟและสายฟ้าขึ้นจางๆ เป็นการโจมตีพลังจิตที่ทรงพลัง ลบตราจิตของดรุณีบัวดำออกไปจากร่างของหุ่นเชิดศพทั้งสอง พลังธาตุไฟและสายฟ้านับเป็นธาตุที่ชนะทางศาสตร์วิญญาณอยู่แล้ว การทำลายตราจิตนับเป็นเรื่องที่ง่ายดาย ไม่ต้องเอ่ยถึงเลยว่าขอบเขตจิตวิญญาณของเจ้าเฟิงเทียบได้กับขั้นนายเหนือแท้ เหนือกว่าอีกฝ่ายมาก นับแต่บัดนี้ระหว่างดรุณีบัวดำและหุ่นเชิดศพทั้งสองไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันอีก ดังนั้นเจ้าเฟิงจึงสามารถสร้างตราจิตบนหุ่นเชิดศพใหม่ได้สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย